แหลงสะขิด สะกิดข่าว
ญี่ปุ่น-ไทย สานสัมพันธ์เจรจาเพิ่มโควต้าแรงงาน ภาคท่องเที่ยว บริบาล ก่อสร้าง และโอซาก้าเอ็กโป 2025 โอกาสของแรงงานทักษะ ค่าจ้างสูงจ้า สวัสดีจ้า วันนี้น้องสาวนุ้ยเอาเรื่องของการสานสัมพันธ์ระหว่างประเทศมาบอกกัน เพราะนายพิพัฒน์ รัชกิจประการ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน พร้อมด้วยนายไพโรจน์ โชติเสถียร ปลัดกระทรวงแรงงาน นายสมชาย มรกตศรีวรรณ อธิบดีกรมการจัดหางาน นายบุญส่ง ทัพชัยยุทธ เลขาธิการสำนักงานประกันสังคม แล้วก็นางปรางทิพย์ กาญจนหัตถกิจ อัครราชทูต ณ กรุงโตเกียว เขาได้เข้าพบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข แรงงาน และสวัสดิการประเทศญี่ปุ่น ที่กระทรวงสาธารณสุข แรงงาน และสวัสดิการประเทศญี่ปุ่น เพื่อเป็นการแสดงความยินดีในโอกาสเข้ารับตำแหน่งใหม่ และก็ขอขอบคุณที่กระทรวงสาธารณสุข แรงงาน และสวัสดิการญี่ปุ่น เขาได้ให้การสนับสนุนกระทรวงแรงงานในด้านต่างๆ โดยทั้งสองฝ่ายเนี่ยนะ ก็สนับสนุนภารกิจที่เกี่ยวข้องร่วมกันต่อไป ซึ่งนายพิพัฒน์ก็ได้บอกว่า บรรยากาศในการหารือเนี่ยนะ ถึงแม้ว่าจะใช้เวลาไม่นาน แต่ว่าก็เต็มไปด้วยมิตรไมตรีจิต หลังจากแสดงความยินดีในโอกาสเข้ารับตำแหน่งใหม่ แก่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข แรงงาน และสวัสดิการประเทศญี่ปุ่น และวันที่ 13 กันยายน 2566 ที่ผ่านมาแล้ว ก็ได้ขอบคุณรัฐบาลญี่ปุ่นที่ดูแลแรงงานไทยเป็นอย่างดี จากนั้นเนี่ยนะ ทั้งสองฝ่ายก็ได้มีการแลกเปลี่ยนความคิดเห็น โดยให้ฝ่ายไทยขอให้ทางการญี่ปุ่นสนับสนุนความร่วมมือด้านแรงงาน ส่งเสริมการจ้างงานแรงงานไทยในประเทศญี่ปุ่นมากขึ้น โดยเฉพาะกลุ่มแรงงานทักษะสูง แรงงานฝีมือ แรงงานทักษะเฉพาะ พร้อมยืนยันว่าฝ่ายไทยเคารพกฎหมายประเทศญี่ปุ่น จะเข้มงวดให้แรงงานไทยเดินทางไปทำงานประเทศญี่ปุ่นอย่างถูกกฎหมาย แล้วก็เตรียมความพร้อมแรงงานไทยให้มีทักษะด้านภาษาญี่ปุ่น สอดคล้องกับความต้องการของนายจ้างด้วย ซึ่งฝ่ายทางการทางญี่ปุ่นเนี่ยนะ เขาได้ชื่นชมแรงงานไทย โดยรับปากจะพิจารณาเพิ่มโควต้าการนำเข้าแรงงานในภาคการท่องเที่ยว ภาคอุตสาหกรรม ก่อสร้าง งานบริการ แล้วก็โอซาก้าเอ็กซ์โป 2025 นอกจากนี้ทั้งสองฝ่ายเนี่ยนะ เขาก็เห็นตรงกันว่าจะนำระบบพัฒนาทักษะแรงงาน Skill Development Worker หรือว่า SDW เข้ามาแทนที่ระบบผู้ฝึกปฏิบัติงานด้านเทคนิค หรือว่า Technical Intern Training Program หรือว่า TITP เพื่อส่งเสริมให้แรงงานไทยพัฒนาทักษะฝีมือ และก็ยกระดับเป็นแรงงานทักษะเฉพาะ สามารถมีรายได้เพิ่มขึ้น พำนักอาศัยแล้วก็ทำงานในประเทศญี่ปุ่นได้นานขึ้นสูงสุด 5 ปี แล้วก็สามารถเปลี่ยนนายจ้างได้พอครบ 1 ปี ซึ่งเงื่อนไขนี้เนี่ยนะ ก็จะเปิดโอกาสให้แรงงานไทยสามารถเลือกทำงานกับนายจ้างที่มีสวัสดิการดีกว่า หรือว่ารายได้มากกว่าได้ พร้อมกับช่วยประเทศญี่ปุ่นในการแก้ไขปัญหาการขาดแคลนแรงงานด้วยนะจ๊ะ นอกเหนือจากนี้เนี่ยนะ รัฐบาลไทยโดยกระทรวงแรงงาน เขาก็มีนโยบายขยายตลาดแรงงานไทยไปทำงานในต่างประเทศ เพื่อจะได้ส่งเสริมให้แรงงานไทยมีงานทำแล้วก็มีรายได้ มีโอกาสพัฒนาภาษาแล้วก็ทักษะ ตลอดจนเรียนรู้เทคโนโลยีใหม่ๆจากต่างประเทศ โดยเฉพาะประเทศญี่ปุ่น ซึ่งเป็นประเทศที่แรงงานไทยสนใจเดินทางเข้ามาทำงานมากที่สุดรองจากไต้หวันแล้วก็สาธารณรัฐเกาหลี ปัจจุบันเนี่ยนะก็มีคนไทยฝึกปฏิบัติงานด้านเทคนิคในประเทศญี่ปุ่น 12,087 คน แล้วก็เป็นแรงงานทักษะเฉพาะ 2,875 คน จากการหารือนี่นะก็จะถือว่าเป็นการกระชับความสัมพันธ์ให้มันแน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้นแล้ว ก็ยังได้สานความสัมพันธ์ ความร่วมมือด้านแรงงาน เพื่อประโยชน์ของแรงงานไทย พร้อมพัฒนาเศรษฐกิจระหว่างสองประเทศนั่นแหละจ้า บ๊ายบาย